แต่พ่อโสนั่งเบิ่งเลขที่มันออกมาแต่ต้นปีเนาะต้นปีจะเพิ่นก็มาออกเพิ่นมาออกมาออกอีกกลับกลับมาแบบเก่าอีกแล้วเลขนะ
อืม
คือแรกเจ็ดศูนย์ศูนย์แม่นบ่ก็เลขคี่เลขศูนย์ก็เลขคี่เลขเจ็ดก็เลขคี่บัดนี้มารอบที่สองมาออกเจ็ดเจ็ดเก้าเลขเจ็ด
อืม
กับกันเลขเจ็ดก็เลขคี่เลขเก้าก็เลขคี่
หาเรื่องหาเรื่อง
บัดนี้มาออกว่าหันมาออกว่าหันสามก็เลขคี่เจ็ดเจ็ดก็เลขคี่คือเก่า
สามเจ็ด อืม
งวดนี้พ่อโสว่า
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
สวัสดีครับพ่อโสสวัสดี
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่
ครับ
สวัสดีครับ
ครับส
ะพ่อ
สวัสดีครับ
วัสดีครับสวัสดีครับ
โส
มาหลายคักหลายแนว
มาตามแนวทางฝาก
มา
ครับครับ
พี่น้องเอฟ ซี เพิ่นจ้า
ครับ อ่าว่าพ่อโสนี่บ่ได้ฝันดอกแต่ว่าพ่อโสโสให้แต่แนวทางซื่อๆ
เป็นแนวทางคำนวณบ่ค่ะพ่อ
เพราะ เพราะเพราะว่าเลขคำนวณแต่พ่อโสนั่งเบิ่งเลขที่มันออกมาแต่ต้นปีเนาะต้นปีจะเดือนเดือนเดือนมกราบ่เดือนมกรามันออกออกวันที่สองออก
จ้า
ออกเจ็ดศูนย์ศูนย์แม่นบ่แม่นบ่เจ็ดศูนย์ศูนย์หรือเจ็ดเจ็ดเก้า
อันวันที่สองมกราออกเอียงฮะ
วันที่สองออกกราออกเจ็ดเจ็ดศูนย์เจ็ดศูนย์ศูนย์งวดที่สองออกเจ็ดเจ็ดเก้างวดที่สามออกไอ้เอียงล่ะงวดที่สามออกไอ้งวดว่างหันน่ะมันออกสามเจ็ดเจ็ด
จำบ่ได้ไหมคะ
แมนจ้ะ
แมนบ่
ค่ะ
แม่นติดเจ็ดตลอดเนาะ
นั่นละ แมนครับเพราะว่าเลขตัวนี้มันเป็นมันสิมีแต่เลขขีกเบิดที่ที่คำนวณออกมาเนี่ยบัดนี้พ่อโสพ่อโสอืมยุคยุคอันยุคที่มันออกมันก็ยังยุคพวกอันนายกอันเพิ่นเปลี่ยนนายกบัดนี้อันนี้ก็เปลี่ยนนายกอีกบาดนี้เพิ่นก็มาออกเพิ่นมาออกมาออกอีกกลับกลับมาแบบเก่าอีกแล้วเลขนะ
อืม
คือแรกเจ็ดศูนย์ศูนย์แม่นบ่ก็เลขคี่เลขศูนย์ก็เลขคี่เลขเจ็ดก็เลขคี่บัดนี้มารอบที่สองมาออกเจ็ดเจ็ดเก้าเลขเจ็ด
อืม
กับกันเลขเจ็ดก็เลขคี่เลขเก้าก็เลขคี่
หาเรื่องหาเรื่อง
บัดนี้มาออกว่าหันมาออกว่าหันสามก็เลขคี่เจ็ดเจ็ดก็เลขคี่คือเก่า
สามเจ็ด อืม
งวดนี้พ่อโสว่าขันบ่มาเก้าเก้าสามกับเก้าเก้าห้าขันบ่มาเก้าเก้าห้ากับเก้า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 หนึ่งเก้าเก้าศูนย์มีเท่านั้นเก้าเก้าเจ็ดออกไปแล้วเดี๋ยวเก้าเก้าสามมาท่านได้ออกเลขเลขคติเก้าเด้คติเจ็ดก็คือเจ็ดเจ็ดเจ็ดศูนย์ เจ็ดเจ็ดห้าแล้วก็เจ็ดเจ็ดสามแล้วเจ็ดเจ็ดหนึ่งแล้วก็เจ็ดอันนี้ล่ะที่ที่ที่ยังบ่ทันได้ออกที่เลขติดขีดกับเลขติดเก้า
อ๋อ มันสิเป็นคีย์แม่นบ่ค่ะส่วนมาก
แม่นเป็นขีด ครับ มันสิเป็นขีดอยู่อยู่ภายในเลขสามตัวแต่เลขสองตัวที่เป็นเลขขีดคู่
อื
เลข
ม
ขีดก็ได้คู่ก็ได้
เลขเลขขีดคู่แต่ว่าคันเล่นก็คือให้ให้เลขอันให้เลขขีดอยู่หลัง เนี่ยเลขเลขที่พ่อโสคำนวณดิแต่กี้พ่อโสคำนวณนี่มันสิเข้ามันสิเข้าปั๊บเข้าปั๊บเด้แต่ตะกี้แต่ที่มันออกตะเกียดกับเก่าหลายๆนั่น
จ้ะ อืม
บัดนี้ตาโดนๆล่ะบัดนี้มาเปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนว่าบัดนี้บัดนี้กลับขึ้นมาอีกแล้วเจ็ดกับเก้า
ตามที่พ่อเบิ่งเบิ่งสถิติเนาะ
แม่นเบิ่งสถิติแล้วก็เลขคำนวณ
แล้วก็มาคำนวณ อืม
คันคือว่าคันเลขขีดมันมีอยู่มันมีเลขศูนย์เลขหนึ่งเลขสามเลขเจ็ดเลขเก้าแม่นบ่
ค่ะ
นี่ล่ะภายในเลขหนึ่งเลขศูนย์เลขสามเลขเจ็ดเลขเก้าภายในห้าตัวภายในห้าตัวคันมันมาคันมันมาคันมันมาขีดคู่ก็คือเลขตัวตัวขีดนี่สิอยู่ท้าย
เลขห้า
อืม
เลขตัวคู่สิอยู่คันเบิ้ลก็คือคันเบิ้ลคันเบิ้ลหน้าก็คือเก้าก็คือเก้าเก้าหนึ่งเก้าเก้าศูนย์เก้าเก้าห้าเก้าเก้าเจ็ดนี่นี่แหละที่มันเลขเบิ้ลคันมันกลับขึ้นมาคันคันคันเบิ้ลข้างหลังหน้าดิคันเบิ้ลข้างหลังก็คือจังเลขขีดอยู่ข้างหน้าเลขขีดซุ่มเป็นเบิ้ลก็อยู่ข้างหลังคือเก่างวดนี้มันออกวันเสาร์วันเสาร์นี่สิมาเก่า
ออกวันเสาร์บ่พ่อโสงวดนี้พ่อโส
เพราะว่าเพราะว่าครับ ออกออกวันเสาร์คิดว่าดินี่คิดว่ามันมันวันที่ยี่แปดมันเป็นมื้อวันเสาร์บ่โอ้ยี่สามยี่แปดมื้อวันวันศุกร์มื้อวันหยัง
อืม
วันงวดงวดวันหันออกวันอาทิตย์เนาะ
มีไผมี
จ้า
ครับ
เอองวดนี้ออกวันเสาร์
งวดนี้ออกวันเสาร์
คิดว่าดิ แม่นครับ
มื้อนี้วันที่สิบแปดป่ะค่ะ
สิบแปด
นับข้อมือลองเบิ่ง
มื้อนี้วัน
แม่น
มื้อนี้วันอังคารป่ะ
มือวันอังคาร
มื้อนี้อังคาร
วันนี้วันอังคารวันดี
ศุกร์ เสาร์วันที่หนึ่งวันเสาร์ค่ะ
นั่นล่ะ
ถูกต้องนับนิ้วของกันแล้วพี่น้อง
นั่นล่ะ วันที่เสาร์วัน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 เสาร์นี่เลขเลขมันนั่นตาตามผมมาเลขเลขมันสิติดเก้า
ค่ะ
คันวันอาทิตย์เลขติดเจ็ดเพราะว่าวันอาทิตย์มันเป็นมื้อวันที่เจ็ดเด้
อืม บานนี้แนวทางที่พ่อว่าจากที่พ่อคิดคำนวณแล้วก็ตามสถิติแล้ว
คิดคำนวณคันมันเลขมันมาเก้านี่พ่อว่าของแม่กายนี่เป็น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 เก้าเก้าสี่เนาะ
จ้ะ
แต่ของพ่อโสนี่พ่อโสว่าคันมันสิมาใกล้ๆกันพ่อโสว่ามันสิเป็นเก้าเก้าหนึ่ง
เก้าเก้าหนึ่ง
กับเก้ากับเก้าเก้าเก้าสาม
เก้าเก้าหนึ่ง
เก้าเก้าสาม
แม่กับเก้าเก้าห้ามีแค่นี้
เก้าเก้า เก้าเก้า
โอ
มีแค่สา
หนึ่งเก้าเก้า
้
มตัว
สามเก้าเก้าห้า
มันสิลงขีด
เก้าเก้าหนึ่งเก้าสามเก้า
แม่น คันคันมาขีดข้างหน้าเด้
ค่ะ
เอาขันมาขันขันมาเป็นอันอันตองตองข้างหน้านี่
เบิ้ลเบิ้ลหน้า
แม่นเบิ้ลข้างหน้าบางหันมันเบิ้ลข้างหลัง
ค่ะ
ตอนแรกมันเบิ้ลข้างหลังเจ็ดเจ็ดศูนย์มันบ่เออเจ็ดศูนย์ศูนย์
จ้ะ
บัดนี้บัดรุ่นมามันมาก
เป็นเจ็ดเจ็ดเก้า
มันเจ็ดเจ็ดเก้ามันมันกลับกัน
มันสิสลับกัน
แมนเจ็ดเจ็ดเก้าแล้วบัดนี้บัดนี้มันมาสามเจ็ดเจ็ดอีกบัดนี้ มันสลับกันไปสลับกันมาอยู่
อืม จ้า
นั่นแหละเลขที่พระท่านได้ออกเลขเบิ้ลหน้าคือเลขเก้าเก้า เก้าเก้าห้านี่มันเป็นเลขคีกเก้าเก้าสามกับเลขคีกเก้าเก้าหนึ่งกับเลขคีกเก้าเก้าศูนย์กับเลขคีกมีพอโสมีแนวทางให้ซ้ำนี่แหละ
อืม
เก้าเก้าศูนย์
แมนคันเลขติดเก้าเด้คันคันมันเบิ้ลนอกจากมันเลขสองตัวสิเก้าหนึ่งเก้าสาม
จ้า บัดนี้
เก้าเจ็ดเก้าห้ามีแค่นี้
ค่ะ บัดนี้บัดนี้เราตัดออกมามันก็สิเป็นท้ายเก้าหนึ่งเก้าห้าเก้าสามเก้าศูนย์แม่นบ่ค่ะ
แมน แมนครับเก้าเจ็ดที่มันออกไปนั่นแหละที่มันที่มันสิมีเก้ามันสิมีเก้าหนึ่งเก้าศูนย์แม่นปะ
ค่ะ
เก้าศูนย์แล้วเก้าสามเก้าห้าเก้าเจ็ด
ครับ มีหามีหาหาง
แล้วก็เออหาหางหางที่หกคือเก้าเก้า
หางที่หกที่เก่าเก่า
อ๋อเพราะว่ามันนั่นมันเป็นตัวนั่นเป็นตัวเบิ้ล
แมน แมนครับ
ค่ะ
นี่แหละ
ก็มี
เลขคำนวณพอโสเพราะว่าแตะกอนนี่พ่อโสสิคำนวณจังสี่ตลอด
มันก็เข้าเป๊ะตลอด
แมนเข้าตลอดที่ตะกี้
อันนี้มันมันแค่พ่อพ่อสังเกตเบิ่งนี่คล้ายๆว่ามันกลับมาอีกแล้ว
ครับ แมนมันกลับมาอีกแล้ว
มันกลับมาแบบรูปแบบนี้แล้ว
แบบแบบเดิมเลย
ความน่าจะเป็น
ครับ
เนาะค่ะ
เนี่ย
ตัวมักตัวชอบของพ่อโสมีพิเศษบ่ครับ
เอานะ
มี
มีตัวพิเศษใส่ใครบ้างครับ
มีพิเศษ
โทษแล้วนั่นนะ
มีมีพิเศษนี่มีเลขพิเศษมีอยู่เก้าศูนย์กับเก้าหนึ่ง
ปากกาแดงอะนะ
เก้าศูนย์เก้าหนึ่ง
ครับเก้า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 
โอ้เก้าเก้าอีกตัวหนึ่ง
เก้าศูนย์เก้าหนึ่งเก้าเก้า
แมนอันนี้เลขพี่คอว่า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 คิดว่าว่าแน่นอนเพราะว่าเพราะว่าวันเสาร์นี่อาจสิรักเก้าอาจสิมา
ตอนเป็นเลขวัน
ครับ แล้วก็เลขเลขที่มันเป็นมันมันสิเป็นเลขขีกเบิดคันมาขีกก็คือขีกอยู่ข้างหลัง คู่สิอยู่ข้างหน้า
เก้าศูนย์เก้าหนึ่งเก้าเก้า
ครับ คู่คู่เลขคู่นี่ก็ยังเอ่อเลขสองเลขสี่เลขหกแล้วก็เลขแปดนี่แหละเลขคู่นั่นแหละคันเลขคีกก็คือหนึ่งศูนย์
เก้าเก้าหนึ่ง
สามห้าเก้า
เก้าหนึ่ง
เจ็ด
เก้าหนึ่งเก้า
นี่แหละ
สามตัว ตัวใดพ่อโส
สามตัวบ่ครับเลขคำนวณ
ตัวมักพิเศษใส่ใครครับ
พิเศษใส่ไข่อืมพอพอมักอันเก้าเก้าสามกับเก้าเก้าเก้าศูนย์
เก้าเก้าสามเก้า
เก้าเก้าสาม
แม่น
เก้า
เก้าเก้าศูนย์
แม่น
เอามันซี่ซี่รถ
แม่น
เด่นหมด
ทั้งหมดแล้วเนาะพ่อโสเนาะ
แม่น นี่ล่ะเพราะว่าเก้าเจ็ดก็ออกไปแล้ว
ครับ
อันนี้อันเก้าเจ็ดออกไปแล้ว
ว่าแล้ว
มันนั่นมันเหลือมันเหลือเท่านั้นออกคือเก้าห้าเก้าสามเก้าศูนย์เก้าหนึ่ง
เอาพ่อให้เบิ่งให้นะครับ
เดี๋ยวเอาให้พ่อเบิ่ง
นี่ครับ นี่นะ
ตรวจสอบการบ้าน
ยกขึ้นไหมพ่อเที่ยงหัวใจจ้ะ
ครับนี่แหละ ครับ
ออกวันไหนต้องไปดีอยู่แต่เลยเนาะ
อืมบ่รีอยู่แก่ได้แต่ก็สิพาปิดเรือนนอน
<laughs> แม่นพ่อ นอนรับโทรศัพท์นะพ่อเนาะ
นอนรับโทรศัพท์เด้อพ่อ
นอนรับโทรศัพท์เด้อพ่อเอ้ย
คุยกับ เอฟ ซี สบายใจ
ครับ
โลด
นี่ล่ะเลขที่พ่อโสคำนวณน่ะ คันเลขหลักเก้าเนาะ คันเลขคันเลขหลักเก้านี่คันคันเบิ้นหน้าก็คือเก้าศูนย์ที่พระท่านได้ออกเก้าเก้าเก้าศูนย์ท่านได้ออก เก้าเก้าสามก็ท่านได้ออก เก้าเก้าหนึ่งก็พระท่านได้ออก บัดนี้กันนี่เก้าเก้าเก้าศูนย์ก็พระท่านได้ออกมันสิออกอยู่ มันสิออกอยู่เก้าเจ็ดออกแล้ว แต่ว่าเลขเจ็ดนี่รู้สึกว่ามันมันสิมาดูดู <laughs> คันออกเลขเจ็ดอีกบัดนี้ก็จักสิวางได้
มันก็มาดูแต่ว่าพ่อก็เอาบ่จับให้
แม่นครับ แม่น
ค่ะ
ก็คือจังอันเลขคำนวณนี่คือพ่อโสมาคือมักเก้าเก้าสามกับเก้าเก้าศูนย์นี่แหละ
ค่ะ
ก็เลขสองหางก็คือจังอันเก้าศูนย์กับเก้าเก้าพ่อโสมัก
เก้าศูนย์กับเก้าเก้า
แม่น
ตัวมาพิเศษ
แม่น
สองตัวเนาะค่ะ
เพราะว่าเลขเลขซุมนี่พ่อโสติดตามมาตลอด คันมันออกมาพ่อโสก็ได้
ค่ะ
เพราะว่าติดตามมาตลอด แต่ว่าส่วนหลายพ่อโสสิลืมหาซื้อ <laughs> ค่าตะไคร่ของ <laughs> หอดมือมาแล้วแล่น
เพราะว่าพ่อก็ขายของเนาะ
แล่นอันวนอยู่ก็ยังเอียงเนี่ย โอ้ยแต่ก่อนก็บ่มาหลายแต่ คือจังเดี๋ยวนี้เนาะอันนั้นแต่ก่อนเนี่ยเพิ่นมาว่าเพิ่นก็มาแวะหาแต่พ่อโสพ่อโส วันนี้พ่อโสก็ไปขายของบ่อยู่ <laughs> จักเที่ยบัดนี้
มาหาอยู่แต่ว่าพ่อโสบ่อยู่
บ่อยู่บัดนี้แม่กายรับบัดนี้แม่กาย แม่กายแม่กายรับแม่กายก็เลยบอกเพิ่นถูกบัดนี้ เพิ่นก็เลยหลุมมาหาแม่กายบัด
<laughs> ตะกี้มาหาพ่อโสดิเนาะที่แรกๆ
แม่นอีหลี
แม่นครับ
ตะกี้มาหาพ่อโส
ครับ ครับ
เพราะว่าพ่อโสอั่นมายามใดก็ไปขายของ
แม่นครับ
ค่ะ
เออ
ก็เลยได้ถามแม่กาย
แต่ขันโค้งสุดท้ายคันอยากฮู้ก็คือพุ่นละข้างข้างโรงเรียนบ้านโคกพ่อโสอยู่หั่น
อ๋ออยู่ข้างโรงเรียนบ้านโคก
พ่อโส ครับอยู่ในวัดนั่นล่ะ